มาชมจังหวะนี้กันครับ ได้ยินเสียงโดดมาแต่ไกลเลย เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว โผล่มาแล้ว ปักเข้าไป เบิ่งกันดีรอครับ ภาพ slow motion เห็นไหมครับพี่น้อง ดำๆมาเลย เรียบร้อยครับผม จอครับ โอเค เรียบร้อยครับผม โอ้ใส่อีกพี่น้อง ใส่เบลอเลยครับ ตายพี่น้องครับตัวใหญ่ โอ้พี่น้องใส่โลเลยครับ แจ๋วครับ ไปกันต่อครับผม